วินมาร์ทคืออะไรคะ
สวัสดีค่ะ รายการ Reality Thailand ที่นี่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตคล้ายๆกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ของเรานะคะที่บ้านเราเป็นวินมาร์ทชื่อเดียวเท่านั้นค่ะที่ตั้งอยู่ที่เมืองเวียดนามแห่งนี้นะคะ
โอเค ที่
สาขาที่ดาหนังจะมีน้อยมากนะคะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นร้านโชห่วยนะคะ
โอเค
ของที่นี่ก็จะคล้ายๆกับร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันค่ะ
ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายรูป นี่เขาห้ามถ่ายรูปนะ
หกโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
โอเค
เห็นป้ายไหมคะ เห็นป้ายไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเกิดคนฉลาดจะไม่ถามนะคะไอ้นี่กลับมา
แล้วเขาห้ามทำอะไร ห้ามสูบบุหรี่
ห้ามหมา
ห้ามเอาหมาเข้า
เข้าไม่ได้แล้วค่ะคนนี้เข้าไม่ได้
หาหนูที่มีต่อย แล้วห้ามถ่ายรูปด้วยนะ อ่าเดี๋ยวไปซื้อของข้างในกัน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรา
โอเค
เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีว่าซื้ออะไรได้บ้าง
โอเค let's go guys
โอเคครับ เจอกันครับ ยาย่าช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ช็อปไปเป็นแสนเลยค่ะ
<coughs> เป็นล้านป่ะ
แสนกว่าบาทค่ะแสนหกนะคะ
ขนมทั้งนั้นเลยฮะ
ใช่ค่ะ โอ้ยช็อปเยอะมากเห็นไหมคะ
พอดีเขาห้ามถ่ายข้างในครับ ผมเลยมาถ่ายข้างนอกนะครับ
เห็นไหมคะ
ก็มีขนม อาหารเหมือนในเซเว่นบ้านเราเนาะ
ใช่
มี Fisherman Friend อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
มีมาม่า มีคนอ
คานอไปทำไมคะ ไม่มี
คนอมี มีอ่ะเห็นอยู่เออ
อ๋อในข้างในมาร์ทใช่ไหมคะใช่มีมาม่า
ข้างในหมาข้างในหมาใช่ครับ
มีขนมมีโอรีโอ มีผลไม้
มีทุกอย่างเลยฮะ คล้ายๆบ้านเรามีของไทยเราด้วยครับ
ใช่ค่ะคล้ายๆเซเว่นบ้านเราเนาะ ใช่
เออเออเออมาลองได้ครับ วินมาร์ทครับ ถ้า ที่พัดมีวินมาร์ทเนาะ เพราะค่อนข้างหายากเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่จะหายากหน่อย
หายากที่ดานังเนาะ
แต่ถ้าเกิด ที่ฮาที่ฮานอยอ่ะจะเยอะมาก
อ๋อฮานอยเยอะใช่ไหมหนูเคยเจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ วินมาร์ทครับ
ค่ะ
นี่ครับ